ด่วน เผยภาพสุดอนาถทหารเขมรเผาศพเพื่อนกลางป่า เพราะกู้ศพกลับไม่ได้ ส่วนอีกด้านทหารเขมรป่วยไม่ทราบสาเหตุเป็นจำนวนมาก สวัสดีครับผมวิวัฒน์เราจะมาอัปเดตเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป บทวิเคราะห์นำโดยท่านสสดรสุนัยและทีมงานช่อง Sunai TV Sunai Fanclub สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหลังการปะทะเมื่อหลายวันก่อนยังคงเป็นที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดครับโดยเฉพาะประเด็นด้านมนุษยธรรมล่าสุดมีรายงานว่ายังไม่มีการเข้าไปเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตในฝั่งกัมพูชาทำให้เริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นไปทั่วบริเวณประเด็นด้านมนุษยธรรมที่น่าสลดใจกรณีการจัดการศพทหารกัมพูชาที่เสียชีวิต จากการปะทะครับ จากแหล่งข่าวแนวหน้าทหารไทยระบุว่าฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ดำเนินการเก็บศพทหารของตนเองทำให้เกิดข้อสังเกตและมีการวิเคราะห์ว่าอาจเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองและการทหารเพื่อปกปิดตัวเลขความสูญเสียที่แท้จริงและปฏิเสธความพ่ายแพ้ในการปะทะ สถานการณ์ยิ่งน่าสลดใจมากขึ้นครับเมื่อมีรายงานว่าทหารกัมพูชาบางส่วนจำเป็นต้องเผาศพเพื่อนทหารสหายร่วมรบของตนเองกลางป่าเนื่องจากไม่สามารถเคลื่อนย้ายศพที่เริ่มเน่าเปื่อยกลับไปได้ซึ่งนับเป็นการกระทำที่ไม่สมเกียรติและสะเทือนขวัญอย่างยิ่งนับเป็นความเลวร้ายใจร้ายใจดำอำมหิตของพ่อลูกตระกูลฮุน ท่ามกลางสถานการณ์ดังกล่าวได้เกิดกระแสข่าวลือขึ้นทางด้านกองทัพไทยพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าข่าวที่ระบุว่าท่านได้สั่งให้กำลังพลของไทยเข้าไปเก็บศพทหารกัมพูชานั้นไม่เป็นความจริงและขอย้ำว่าเป็นเพียงข่าวปลอมเท่านั้น ไม่เพียงเท่านั้นครับยังมีเรื่องที่น่าตกใจว่ามีการแสวงหาผลประโยชน์จากร่างผู้เสียชีวิตด้วยการคุ้ยหาอาวุธเพื่อนำไปขายในตลาดมืดทำให้เกิดความกังวลเรื่องอาวุธเถื่อนที่อาจเล็ดลอดเข้ามาในพื้นที่ได้ ข่าวจากเพจ Facebook Army Military Force พบว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานด่วนที่น่ากังวลเข้ามาครับว่าทหารกัมพูชาในพื้นที่ดังกล่าวเริ่มมีอาการเจ็บป่วยอย่างรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุเป็นจำนวนมาก โดยพบผู้ป่วยรายแรกตั้งแต่เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามรายงานระบุว่าทหารที่ล้มป่วยมีอาการไข้ขึ้นสูงหนาวสั่นปวดเมื่อยตามร่างกายอย่างหนักบางรายมีอาการอาเจียนไอเจ็บคอและท้องเสียร่วมด้วย ขณะนี้ผู้ป่วยทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาลท้องถิ่นอำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยแต่ทางโรงพยาบาลยังไม่สามารถระบุสาเหตุของโรคได้ทำได้เพียงรักษาตามอาการเนื่องจากขาดแคลนเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยและห้องปฏิบัติการ อย่างไรก็ตามล่าสุดทีมแพทย์ของกองทัพกัมพูชาได้ตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจเป็นการระบาดของไข้มาลาเรีย ประเด็นที่น่าสังเกตคือมีข้อมูลว่าข่าวและภาพเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ในกลุ่มของนักข่าวท้องถิ่นกัมพูชา ก่อนจะถูกลบออกไปในเวลาเพียง สี่ นาที ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าอาจมีความพยายามปิดกั้นไม่ให้ข่าวสารนี้แพร่ออกไปสู่สาธารณชนหรือไม่
ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเรา ผมวิวัฒน์ สสดรสุนัย และทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sunai ทีวี ช่อง Sunai Fanclub เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ